สวัสดีค่ะ วันนี้เบลล่ามีกิจกรรมสนุกๆที่เกี่ยวข้องกับรถตุ๊กๆมาฝากกันค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะนั่งรถตุ๊กๆไปตะลุยแดนอาเซียนกันค่ะ แต่ว่าการเดินทางไปสัมผัสเรื่องราวในประเทศอาเซียนโดยรถตุ๊กๆจะเป็นไปได้อย่างไร เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ ตามขบวนคาราวานรถตุ๊กๆ ที่พาเหล่าเยาวชนมาร่วมเรียนรู้ท่องโลกอาเซียนไปด้วยกันที่พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากร ในกิจกรรมไปรษณีย์ไทยพาน้องท่องอาเซียน ซึ่งจัดเต็มทั้งความสนุกและสาระความรู้เรื่องอาเซียนไว้ให้น้องๆได้สัมผัสกัน ตั้งแต่นิทรรศการอาเซียน Journey เจออะไรในอาเซียน นิทรรศการ interactive ที่จะพาไปค้นหาเรื่องราวในแง่มุมต่างๆของประเทศอาเซียนอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน พร้อมตะลุยเทศกาลสำคัญของ สิบ ประเทศอาเซียน ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก นอกจากนี้น้องๆ ยังได้ร่วมเรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลายผ่านสแตมป์ชุดวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นำเสนอภาพวาดการ์ตูนเด็กชายหญิงคู่กับยานพาหนะท้องถิ่นของ สิบ ชาติอาเซียนให้ได้สะสมกัน หนึ่งในนั้นก็คือภาพรถตุ๊กๆ ยานพาหนะที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนั่นเอง นับเป็นการปลุกกระแสให้น้องๆ ได้ตื่นตัวกับการเปิดประตูสู่อาเซียนในอีกไม่นานนี้ค่ะ
เยาวชนที่ดีควรตระหนักถึงคุณค่าของตนเอง ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีและเสียสละเพื่อส่วนรวมกันนะคะ วันนี้เบลล่าและข่าวผู้เยาว์ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ